นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงรอบเรามีไรเราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมมันไม่อยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่มันไปล่วงรอบรอบ อะไรกับกี้ปลา ถ้าพอเริ่มครอบคำคาดตุ้นให้กู ผมไม่กลายครอบเรียบร้อยเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ปากกี้ปลามึงเงินตัวเต่าดอย เออมึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่กวนน้อยหนึ่งกิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็ ไก่มังเร็วกี้ปลามึง ไก่แล้วนะว่าไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่อ่า ลองนะ
เออ
ต่อเดียวล่องไปเที่ยวกับผมลองนาผมเต็มตีเลยกับล่องไม่ต้องห่วงกว่ามา ไปไม่ลองไปเที่ยวสงขลาไปเนี่ย ไปน้อยก็สงขลา ไปเที่ยวน้อยสงขลาปีล่องอีไปไหนบอกไปแล่มไม้แล่มแล่ม พาล่องไปเที่ยวแล่มก็ได้ ว่าไปเที่ยวอ่าร้านอาหารก็ได้ ไปโรงอาหารครับไปว่าว่าตะวันแดงไปเที่ยวครับพี่ลองกินเหล้าไหมกินเลยอ่าไม่ปลื้มผมเลี้ยงเอง ให้เต็นซื้อนะ โบได้ผมอยู่หันเลยน้องวัวเกี้ยวผม ไอ้เจนมันกล้าเดิน อย่าไปรู้มัน นะผมไปนะเออไปเที่ยวกันโบเราไม่ต้องห่วง จริงกว่าป้าโบปัดลุงนู่นแล้ว เออไปรถมึงนะครับไม่ไม่บ้าบ้าบ้าโอ้ตื้อนอปอโจกันจะไม่นี่นะ เห็นปวกว่าแดงแปรบดู โอ้ติดเลยที่รูดดังผุนน้อย ดังผุนน้อยโหล ไม่มาอาบน้ำมั้ง ทีนี้ <coughs> ทีนี้ได้ตานี่วิทย์ลูกครับ ตุลาตัดเออทีนี้ได้ตานี่ตุลาตัด ที่จงกระจายไปทางด้านจามดาวเทียม ช่วงนี้เป็นก้าวใต้ตอนกรอบตอดสดดิน้องตอนต้นถูต่างรื่นแล้ว ก้าวใต้ตอนต้นช่วงนี้องค์ราชาได้มีก้าวมากวักให้กล่าวกระหม่อมนายพูนจึงเป็นผู้ต่างงานรับใจกระจิตจะได้ประกาศผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถได้เดินทาง มาสู้รบกับจอมยักษ์นิลราชแห่งเมืองเปลืองปีปอบหากผู้ใดจะไปนำฟ้ามารบยักษ์ได้แล้วผู้นั้นจะมีความโชคดีได้แต่งงานกับองค์ราชธิดาวราพร จบเก้าราชสำนัก และกายอีกเก้าหนึ่ง กาตื้อว่ายังอยู่ในเก้าราชสำนักแต่เป็นเก้าอีกลำราวหนึ่งติวราชาจะให้มาประกาศ ตอนนี้กว่าใจสักดาในให้จำทุนทะเลทะเลไม่กลับคืนวัง หากใครพบกว่าใจให้นำตัวกลับด่วนหรือใครจิตนำตัวกักกังเอาไว้หรือไปได้อยู่กับลูกใครไปเที่ยงให้อยู่กับใคร คนผู้นั้นจะต้องตกประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร หายไม่หนีตายแล้วเข้ามาจบไหม ต่อไป วังเก้าใน พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวานวิทยมวัตยานวาน จะจัดยายลุงมูลเฝ้าจะเลย ตายแล้วกับเรามัน ดื้อมันพี่ โลเปรตอะไรเด็กดื้อแบบนี้ไม่ต้องเอาอย่างอย่างลองๆเลยนั่งเอาอย่างอย่างเด็กนี้ ดื้อไม่ก้าวเหลือง เล่ไม่จะมีสัมมาคารวะ นูพระองค์ยืนอยู่ไม่ไหวม่อมพ่อม่อมแม่อันไปไหว้ก่อนไป
บอกว่าตุ
อันไปไหว้ก่อน
เฮ้ เจ้าสวัสดีครับ
อย่าแรงหันแล้วเป็นรูเหลืองมั้ง ก็ต้องแรงราชาทรัพย์
ไปไปเอาควันมานะ
เก๊กวกวกแล่ แรงไอ้หนูเหลืองที่ แรงตามพอพอเจ้านายเร็วๆกราบตะไว้บังคม
เจ้าดาวเจ้าวัดพนม
องค์พระราชา
จงพนาดา
พระนางราชินี
พระนางเจนี
ลำอยู่ในเป็นเผือนลิงกูเลย ตั้มอยู่รุ่น ด้วยกล่าวด้วยกระหม่อม
ด้วยใจในกระหม่อม
ก็ทำความจะไหว้กราบเคารพ
จะมาจะมาจับเคารพ
ข้าพระพุทธเจ้า ใช่แล้ว
นี่แหละมึงฆ่าเองนะ แต่เดี๋ยวกูฆ่าพระพุทธเจ้า หมดกูไม่ฆ่าเลย
ไม่รู้มันปั่นปลื้อแล้ว แลกให้รู้เรื่องแลกให้ดีอ่ะดื้อเร็วๆด้วยกล่าวด้วยกระหม่อม
ที่ชายในกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ก็ได้จ้า
ก็ทักษะ
ไอ้ร้อย
ลูกงอ
โอ้โหทุกตายจริง ม่อมพ่อม่อมแม่อย่าจงไปตื้อพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะน่ารักดีออก เป็นเด็กดีด้วยเอ็ดมาก็รอมา มึงไม่รอเปรต เด็กน่ารักเอ็ดมาก็รอมาเออ
น่ารักอีตายเลย คือ
เป็นเด็กที่มีความสามารถ ต่อไปจะต้องเป็นเด็กดีของสังคมนะลูกนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะจ๊ะ ต้องเป็นเด็กดีของสังคม ชื่ออะไรเนี่ยนายเนี่ย ชื่ออะไรจ้านาย
ชื่อจานิด ชื่อจานิดหรือเรา
แกทำมานายชื่ออะไรอ่ะ
บ้าเดี๋ยวไม่ มึงนาย
จูนี่นาย
เออ
โอ้กูเป็นนายเลย กกันกูนายเนี่ยจนไม่ได้หมด
เออหมด ซ่อนลูกแต่มันไม่เข้าใจ คือปอยบอกนั่นเลยนะ
เฮ้
คำว่านายนี่ก็จะจ่ายกับผู้ชายที่อายุสิบห้าปีขึ้นไป
ที่เดียมนาปีขึ้นไปเราเรียกนายเหรอ
เออที่มาปีขึ้นไปก็เรียกนายถึงผู้นี้เงินก็อยากนาง
ที่ถึงกระเทยก็อยากชุ่ม
ชุ่มนะขอว่าออกวอก เรียนได้เรื่องไปก่อนกูนี่ รำคาญไม่รู้เรื่องอะไร เรียนหนังสือกระบูป่าชาติเตียนมันไม่ออกจากตัว
กูกูไม่
ให้ลองแลกตั้งใจน้ำนี่กูจองเงินไม่ตกคนแล้วจะใจหนังตุ่งน้อยกันอ๋อ แต่ลุงรัวอยู่แล้วอ๋อ ก้อยอะเนอะ กูบอกไปตึงห้องไอ้จ้านู้ยืนแต่งใจห้องไอ้ใกล้กูก็ไปกอดตัวอยู่ก๊อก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 หันเนอมีข้าวห้องคนกุ้งแล้ว บอกก้าวไปตึงในห้องไอ้เจ้าหันแรงกับกูพี่คืนนี้พี่ต้องเหนื่อยกับหนูหน่อยนะกว่าโอเคพี่จัดหนักอยู่แล้วโอ้ ไปตึงมันให้กูเหลือนตูใหญ่เตียงกัดดงน้ำควาใหญ่แมงมุมลางตัว โอ้ ตู้ปืนกัน จากที่ว่าเคยลำหน้าตอนนี้ลินหลอมาลำหน้าเคยแล้ว ซอยออบเลยนะ พ่อเปิด กวนเลยนะข้าว่าบุตรีห้าครึ่งแล้ว ควรไปบอกมันคำขวดนอนได้แล้วมึง ที่รุ่งแล้วเด มึงว่าเออ มันว่านอนก็นอนไป พากูขึ้นเตียงขึ้นเตียงเอออ้อมเตียงกงถักผ้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อยโอ้ ขึ้นเตียงเออขึ้นบนเตียงพอทำตายกลวมหวนเวนโรใต้คนใจตอกดังยิก บนหัวเตียง หัวน้องนี่รูปผู้ชายที่บนหัวเตียงนี่รูปใครอะรูปผัวเธอเหรอ มันว่าไม่ใช่ผัวค่ะเป็นรูปน้องตอนที่ยังไม่แปลงเพศค่ะอ๋อ โตกระเตยบันจ้องกันแล้วอ๋อ หันเนิกคุยลงกลับจากเตียงมันมัดมือติด พอมัดมือติด จากตุ้งยางอนามัยมาจี้อยู่กลอกแกลกกลอกแกลกว่าไม่น้องพี่ไม่ใส่ถุงยางอนามัย มันว่าไม่ใช่ให้พี่ใส่น้องใส่เองหันโบงมาอ้าว ผมบาตุ้นมัน ช่วยจริงช่วยและช่วยล่วงไม่ได้เลย จีบผู้หญิงชาวใต้นี่ต้องใช้คำพูดที่เข้มเข้มอ่าต้องให้เข้มต้องให้แกล้งคนยิ่งตายจอบแกล้งแกล้ง ถ้าไม่แกล้งเปล่า แรงหนุ่มๆนวลนวลก็มารัก เหรอครับ จีบผู้หญิงถ้าจีบผู้หญิงชาวใต้เข้าไปถึงพูดคำไหนก่อนไปถึงเดินเข้าไปแก่แรงว่ะน้องปีใกล้จอง ได้แน่ดิผมได้ตกทีบนะ ไก่จองนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่ากล้องขึ้นครับ กองขึ้นครับนายกประกาศว่าหลังปีใหม่ทั่วประเทศไทยไก่จอง อ๋อกูเลือกแล้วปีนั้นกันนั้น กูว่ากล้องอีขึ้นเอาไม่รู้ แต่ว่าการจีบหญิงมันต้องให้มาต้าน ทำยังไงดีครับพี่เท่งปันนี้ถ้าน้องเราเป็นนักร้องว่า จะร้องเพลงนี่อย่าเป็นนักร้องจำโยไม่รุงซอยเลือกแต่ก่อน เว้นคลอกเบายาวเหลือกันที่เขา ซอยว่าหน้าวงมง ป่าไม้คล้องไม่เกี่ยวอยู่หนึ่งว่าดมข้าเคย เกินเหตุไปกันนะมึง นี่เราซิมเลยเหรอ
ซิมคือผู้ให้ใจบริการให้ใจเครือข่ายกันใช่ไหม ซิมดีแตกวันตูคอหรือวันตูมูฟมันมีอยู่ในซิม
อ่ะซุ่งไงจองเออ
เออแม่งวันไหนซุ่งซุ่งนุ่มเลยไหม ซิมมันนะ โตไปไอ้โตก่อนเต้
เออโตกระโจอย่างแม่มรู้เบอร์ปรีดไหนลองแรกคู่กันนี่
โตไม่โตไอ้แกไม่โตกูแต่งนะโตไม่โต
เออโตกระโจอย่าแจ้งแล้วลมปฏิใจ โตแรกเดียว
รุ่นน้อยไอ้แก
ไอ้คนแจ๊ด
มาตึงเลวเมืองไทย
พี่น้องกูอยู่สหรัฐมันเจอตรงมาจากลาวเนาะ เดี๋ยวลองแล โล ไม่นี่ก็เวยมันเคยกูเจ้าแล้วเหรอ หายไม่ได้แลกดีกู โล ใครนี่โตมาอ่ะ โตเบอร์โตมึงเล็กได้แล้วก็ เออบอกที่คุยโตต่อเดี๋ยว อ่า เอาเบอร์มึงนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วนี่ใครนี่มึงไหมนี่ มึงแกไหมมึงโยแกแกเอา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 ตัวจับให้มึงที คุยเรื่องกับกูต่อเดี๋ยว
ไอ้ร้อยแล้วอ้วน มันพื้แล้ว
อ่าลาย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  อ่า ศูนย์แปดเก้าเบอร์มึง จดแต่ต้อง
กูจำได้เลยศูนย์แปดเก้า
ให้ได้เลย ฮะ ฮ่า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 เดี๋ยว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  กูเล่นกับมันอยู่อ๋อ ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเออเออสี่เก้าอันสี่
สี่เก้าอันสี่เออแต่กูโตเองไม่ปลื้ม มามาเท่าอันจำอยากร้อย แต่มึงได้บอกไหมเดียวว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว
ไม่
เพราะจะไม่บอกกันแล้ว
ได้เบอร์เลยก็โจ้ไปตา
เว้ยแกผมรวมโอบจริงกูยอมรับเลย แต่กูโตเอง รู้ติดแล้วไหม
อย่ายับกองคุยเนียนจัก
แล้ว เออไม่ต้องแล้วนะแกแล้วไม่ต้องแล้วนะตัว เออกลับมาเลยกลับมาเลยคือบัตรไม่ต้องแล้วแกจะไม่คือว่าเราเพราะไม่จ่าย ไอ้กวนปลอมแต่เจ้าเจ้าโดเออคือไม่จ่ายคือ โอ้นี่นี่เบอร์ใครกับนี้เบอร์ใครกับ ติดติดไหนกับนี้ ร้านใกล้ลง ไอ้ร้อยแกก็ร้อยร้อยกันบ้าเลย
ร้อย
ร้านใกล้ลง มันบอกว่ามันดังมาจ้องไงจ้องน้อยตัวเดียวไอ้ร้อย แต่มึงใครหอมตัวเดียว
ไม่รู้
ผมบ้าคลั่นอะไรบ้าเปรตนี่ก็เลยบ้าเลย
ชาวบ้านครับชาวบ้านครับ โล่งมาแล้วกับช่องน้อยกับโล่งกับ
ใช่ทำรับไปได้เปรตเจ้ากงลงมาเลย
โล่งมาแล้วกับโล่ง อันรับกันโยเป้ครับ
ก็กับรับอยู่ตั้งเรื่อง
อืม บ้าจริง
นี่กูเตะตำปลื้อ